สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกด
ติดตาม
ติดตามหรือกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็คบกันอยู่2คนนะฮะ ก็ผมตัวผมเองก็
แก้ตัวหน่อยที่เขาบอกว่าเราเป็นเกย์
ฮะ
<laughs> ใครคิด
<laughs> มาด้วยกันตลอดจนคนอื่นเขาถามว่าเป็นเกย์กันหรือเปล่านะฮะจริงๆจริงๆแล้วผมขอแก้ข่าวตรงนี้เลยนะครับ
เออใช่
ว่าไม่ได้เป็นนะครับ
ผมผู้ชายนะยะ
ผม ใช่ฮะ คือทุกวันนี้คือไม่มีใครคบกับผมแล้ว เพราะว่า
ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยกูเลิกคบกันดีกว่าว่ะคิดไปคิดมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหลือกันอยู่สองคนแล้ว
มันเหลือกันอยู่2คนก็เลยต้องคบกันอยู่อย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่เกย์
<laughs> ไม่ใช่เกย์นะฮะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยววันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือ ผมจะมารีวิวกับ JR FORZA นะครับ วันนี้มีแต่ Forza เต็มไปหมดเลย <laughs> 3 วันเนี่ย Forza ทุกวันเลย
เมื่อเช้าก็ฟอร์ซ่า
<laughs> เมื่อเช้าก็ Forza เมื่อวานก็ Forza
เมื่อวานก็ฟอร์ซ่าวันนี้ก็ฟอร์ซ่า
วันนี้ก็ Forza อีกแล้วนะ
พรุ่งนี้ต้องใส่จะเป็นแฟซ่า
พรุ่งนี้แฟซ่าใช่ไหม
เออ
อ่ะ
ผม
แต่ลำนี้นะครับจะเป็นมือสองแต่ว่า จะเป็นฮอที่เป็น NASA นะครับ NASA Head นะครับ โดยมี
นาซา
GPS ในการบินด้วยนะครับ
ใช่มันก็จะวนอยู่ตรง
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของลำนี้นะครับ ซึ่งลูกค้านะครับก็ได้โอนมัดจำมาแล้วนะครับ บางส่วน แต่ว่าลำนี้ก็คือก็จะขายเป็นในราคามือสองนะครับ ก็คือวิทยุเป็นของ JR ที่ผมเคยลงในคลิปเมื่อก่อนนู้นไว้นะครับว่า จะมีตัว JR 550 แต่ JR 550 เนี่ยไปแล้วนะครับ ขายไปแล้ว แล้วก็จะเหลือแค่ลำนี้ลำเดียวเป็นชุดครบเซตแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น วิทยุ JR ตัวนี้ แล้วก็พวกชุดไฟเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือก็จะมีตัวนี้ เป็นตัว GPS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว NAS เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Receive นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมคู่กับตัว Receive ของมันของ JR ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะทำงานในการรับสัญญาณนะครับ วิทยุตัวนี้จะค่อนข้างที่จะบินได้ไกลนะครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของ servo นะครับ ยกพีทก็จะเป็นของ JR นะครับ FBL DS21 นะครับ
มอเตอร์
servo มอเตอร์เป็น 3,500 kV นะครับ 3 เซลล์ servo กันหางก็จะเป็น ตัว JR นะครับ 3,000G อยู่ข้างในนี้นะครับ มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็น Receive นะครับของ JR นะครับ NASA นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด GPS นะครับ ใช้แบตเป็น 2,700 วิธีการเล่นนะครับก็ ง่ายๆนะครับ วิธีการเล่นก็คือว่า ตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัว hold นะครับ ตัว hold แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็น normal latitude แล้วก็ GPS นะครับ ถ้าเราจะบินเนี่ยก็คือแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ เป็น GPS แล้วก็อันนี้ normal ตัวกลางไม่ต้องไปโยกมันนะฮะใช้แค่ 2 ตัวนี้ก็พอ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันบินวงกลมเลข 8 อันนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ นิ้วโยกไปมาอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดวิทยุก่อนนะครับ เปิดวิทยุเสร็จแล้วนะครับ ก็สับตัวนี้เข้ามา ตัด hold ไว้นะครับ แล้วเราก็เสียบแบตนะครับ หลังจากที่เราเสียบแบตนะครับ เรารอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ พอ เซ็ตตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ ที่ใส่ canopy เข้าไปเนี่ยก็เพราะว่า จะให้มันเห็นว่าเป็น เดี๋ยวเอา canopy ตัวนี้เนี่ย มัน เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ สอดตามรูนี้ มันฟิตอะไรของมันนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยว ฟิตเกิน เดี๋ยวนะต้องใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนิดนึงนะ นิดนึง เพราะว่ามันฟิตค่อนข้างจะฟิตนะฮะ โอเค อ่ะเสียบแบตใหม่นะครับ ตอนนี้หลังจากที่มันเซตตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ สถานะที่กล่องเนี่ยเราสับมา GPS นะครับ มันจะขึ้นเขียวกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะขึ้น ถ้าเราจะบินเราต้องตบมา normal ก่อนนะครับ แบบนี้ พอช่วงที่มันกำลังจะลอยขึ้น เราก็ตบเป็น GPS นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
คนมา
เราปลดโฮนนะครับ
ทันไหม
แล้วเราก็ เร่งขึ้นมา เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้รอบมันได้นะครับ ไม่ได้วะไม่ได้วะ ขึ้นมาแล้วนะครับ
ทำไมมันถอยกัน
เราก็สามารถที่จะปล่อยวิทยุได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับวิทยุเราก็ปล่อยได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่กับที่ แต่มันก็จะ
ไหลนิดหน่อย
ไหลนิดหน่อยนะครับ ก็ธรรมดานะครับ อันนี้เราก็ปล่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็พอเล่นได้นะครับ เดินหน้านะครับ ไปขวานะครับ เราก็ปล่อย ไปซ้ายนะครับ ไปขวาไปซ้ายเดินหน้าถอยหลังนะครับ หมุนหางนะครับ อันนี้บินแบบเป็น GPS นะครับ โอเค ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการลงเข้าขาตะกี้แตะพื้นสับเป็น normal แล้วก็ตัดโฮนนะครับ วิธีการเอาลงก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตแล้วก็จะขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ รอบลำนี้ก็จะตุยๆนะฮะไม่ตึงเท่าไหร่ เปิดวิทยุนะครับ โอเค แล้วก็ตัดโฮนเข้ามา อันนี้ผมจะไม่ใส่ canopy แล้วนะฮะ รู้สึกว่ามันฟิตๆแน่นๆเกินไปแล้ว เราต้องสับ GPS เข้ามาเพื่อจะดูไฟสถานะนะ ถ้ามันขึ้นเขียว เขียว เขียวกระพริบกระพริบตลอดเนี่ย เราก็เอาฮอขึ้นได้เลยนะครับ ทีนี้ ตอนที่เราสับมาเป็น GPS เนี่ย เราต้องสับเป็น normal ก่อน นะครับ แล้วเราก็ปลดโฮนตรงนี้ แล้วเราก็เร่งขึ้นมา ตอนช่วงที่มันจะใกล้จะลอยนะครับ เราก็ค่อยๆค่อยๆสับมาเป็น GPS นะครับ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมนั่งเล่นนะครับ ก็เลย เนี่ยครับ รอบก็จะ ตุยๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ ก็บินง่ายนะครับ ทีนี้ลงจอดนะครับ ตอนนี้เราบินเราก็จะโยกโยกเดินหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้ลงจอดนะครับ ลงจอด เราเตรียมตัดเป็น normal นะครับ ตอนขาสกีแตะพื้นนะครับ แตะพื้นสับมาเป็น normal แล้วก็สับโฮนขึ้นมานะครับ ทันทีเลยนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เสร็จเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงแบตออกแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของ การเล่นฮอ NASA นะครับ เป็น JR FORZA 450 นะครับ โอเค ครับก็ใบ
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
บายปิน <laughs> ก็บายปิน
<laughs> บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ JR FORZA NASA Head นะครับซึ่งใช้วิทยุ
บอกแล้วอย่าเล่นกู
JR นะครับ XG8 นะครับลำนี้ซึ่งลูกค้าได้โอนมาจำมาแล้ว แล้วก็เอาแน่นอนนะครับ บินง่ายนะครับ ไม่ได้บินยากเลย ก็คือแต่มันก็จะต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าตอนช่วงที่ฮอมันกำลังจะลอยจากพื้นนะครับ เราต้องขึ้นมาเป็น normal ก่อน พอลอยขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็สับเป็น GPS สวนทันทีเลยนะครับ แล้วเราก็บินได้เลย แต่เราต้องเล่นที่โล่งๆหน่อยนะฮะ อันนี้ผมเล่นมันแคบๆไปหน่อย อันนี้คือ ร้อนนะครับ <laughs> แดดร้อน ก็สำหรับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ X360 ลำของลูกค้าอีกเช่นเดียว อีกเช่นเดิมนะครับ อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จะขวนทุกทีเนาะ